น้อยคนจะรู้เกาวข้อจะได้จากการสวดมนต์ใครที่ชอบสวดมนต์ก่อนนอนต้องฟังสวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ การสวดมนต์หรือสวดพระปริศเป็นประจำย่อมส่งผลดีหลายประการเมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวันย่อมเกิดประโยชน์ดังต่อไปนี้ 1. ได้ความเป็นสิริมงคลบางครั้งเราสวดเองบางครั้งเป็นผู้ฟังจุดประสงค์ก็เพื่อให้เกิดมงคลแก่ชีวิตของเราเช่นบทสวดมงคลสูตร จะทำให้เราเข้าใจเรื่องมงคลในพุทธศาสนาปฏิบัติตนตามหลักการดำเนินชีวิตจนประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละคือมงคลแห่งชีวิตของเราธรรมะจะเป็นที่พึ่งของเราได้ก็ต่อเมื่อเรานำมาใช้ถ้าไม่นำมาใช้หรือไม่ปฏิบัติตามธรรมะก็ไม่เกิดผลมนุษย์ทุกคนต้องการที่พึ่งแต่ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือพระรัตนตรยัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ส่วนที่พึ่งอื่นไม่สามารถช่วยเราได้ทุกครั้งที่เราน้อมศีรษะก้มลงกราบต่อหน้าพระพุทธรูปนั้นให้ทาความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าขณะเดียวกันความคิดฝุงซานวิตตกกังวลสงบระง,งับลงไปความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดในตอนนี้เอง สได้รักษาตนจากโรคภัยเช่นบทโพชงที่มีประวัติในการรักษาขนป่วยเช่นรักษาความเครียดทำให้เราเกิดความสบายใจเมื่อใจเราเป็นกุศลเพียงแค่การสวดมนต์ก็จะเกิดผลมหาศาลหากเราทำดีมากพอความดีก็จะตอบสนองเราเองโดยไม่มีเงื่อนไขการสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ในชีวิตประจำวันอย่ารอให้มีทุกข์แล้วค่อยปฏิบัติธรรมหรืออย่ารอให้เจ็บป่วยแล้วจึงนิมนต์พระมาสวดโพรดชงให้ฟังเพื่อหายป่วยเพราะอาจจะเป็นการฟังขันสุดท้ายของเราทั้งที่รู้สึกดีและเสียดายเพราะถ้าไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้มากเพียงพอเมื่อกำสง่งผลเราจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสถ้ามีกุศลสั่งสมไว ก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆต่างไปได้ถึงจะบาดเจ็บบ้างก็ไม่ถึงตายยังมีใจให้เหลือไว้นึกถึงการสวดมนต์ 3. ได้ปลอดภัยจากศัตรูการสวดมนต์มีอาน,นิสงส์ช่วยป้องกันภัยอันตรายได้เช่นสมเด็จพุทธจารย์ตัวพรหมารางังสีได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่าในสมัยที่เดินทุด,ดงในปา่า อยู่ในเขตดงพญาไฟป่าสมัยนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร,ร้ายและพูดผีวิญญาณตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถาในช่วงนั้นท่านมิได้ศึกษาคาถาอาคมใดเลยนอกจากภาวนาคำว่าพุทธัทงสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังขังสารนังคัจฉามิแปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงค์ว่าเป็นที่พึ่งไม่ว่าจะเดินไปที่ใดแห่งใดท่านก็จะกล่าวเพียงคำนี้เป็นที่พึ่งตลอดเวลาเพื่อเป็นคาถาป้องกันภัยวันหนึ่งหลังจากได้รับการถวายอาหารแล้วได้มีชาวบ้านผู้หนึ่งชื่อว่านายผลได้เข้ามาสนทนากับท่านนายผลเป็นผู้มีวิชาอาคมและมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาของตน กับพระภิกษุที่เดินมาปรากฏณบริเวณนี้เป็นประจำในผลเล่าด้วยความสงสัยว่าเขาได้ส่งอำนาจคุณใสเข้ามาทำร้ายท่านทุกคืนด้วยทำอยู่หลายวันตลอดจนปลุกพูดผีวิญญาณเข้ามาทำร้ายเพื่อต้องการทดสอบว่าท่านจะมีวิชาอาคมแก่กล้าขนาดไหนที่จะสามารถต่อสู้กับอำนาจคุณใสของเขาได้หรือไม่ ไม่ได้หวังจะทำร้ายให้ถึงตายแต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทำร้ายท่านได้เลยท่านจึงบอกว่าตัวท่านเองไม่ได้ศึกษาเวทมนต์คาถาใดๆเพียงแต่ก่อนจะจำวัดทุกคืนก็จะสวดคำว่าพุทธังสารนังคฉามิธรรมังสารนังคฉามิสังขังสารนังคฉามิจนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว ก็จะแผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วก็จำวัดนอนตามปกติในผลได้ฟังดังนั้นจึงได้บอกท่านว่าวันนี้อยากจะทดสอบวิชาอีกครั้งเพื่อพิสูจน์ว่าการสวดมนต์ของท่านจะสามารถป้องกันภัยได้จริงหรือไม่หรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถาเสื่อมกันแน่และขอร้องท่านว่าจงหยุดการสวดมนต์สักหนึ่งคืนได้หรือไม่ รับรองว่าจะไม่ทำอันารายแก่ท่านอย่างแน่นอนสมเด็จก,ก็ตอบตกลงว่าคืนนี้จะไม่สวดมนต์ครั้นถึงเวลาพบคำท่านก็นอนโดยไม่ได้ทำการสวดมนต์ตามที่ได้รับปากไว้เมื่อท่านนอนหลับไปมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อปรากฏว่าได้ยินเสียงกรักๆักขึ้นมาจึงได้จุดเทียนส่องดูพบตะขาบตัวใหญ่ยาวเท่าขา กำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ใกล้กับตัวท่านมากท่านรู้สึกตกใจแต่ด้วยสัญชาตญาณจึงท่องบทสวดมนต์อย่างที่เคยสวดเป็นเวลาน,านานแค่ไหนมีทราบเสียงกรักๆและแตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไปจากนั้นท่านจึงได้จำวัดนอนตามปกติในวันรุ่งขึ้นนายผลก็มาหาท่านและได้ยอมรับว่าบัดน,นี้ตัวเขาเชื่อแล้วว่า อำนาจเวทมนต์คาถาใดๆมีอาจทำร้ายท่านได้ก็เพราะอำนาจการสวดมนต์ภาวนาของท่านนี่คืออาน,นิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย4ได้ผ่อนคลายความตึงเครียดผู้ที่จำบทสวดมนต์ได้นั้นนอกจากจะมีความจำดีแล้วยังแสดงว่ามีการบริหารหน่วยความจำในสมองได้อย่างเป็นระบบ เมื่อเกิดความเครียดหรือความกังวลเราก็จะผ่อนคลายด้วยการสวดมนต์บ้างเดินจงกรมบ้างหามุมสงบเพื่อนั่งสมาธิบ้างจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาแทนการสูบบุหรีหรือดื่มเหล้าเพื่อระบ,บายความเครียดการได้บริหารสมองอย่างเป็นระบบและถูกวิธีจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทุกเกิดที่ใจต้องดับที่ใจ ไม่ใช่หาทางเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองความเครียดเกิดจากจิตก็ต้องหาทางบริหารจิตให้ถูกวิธีไม่ใช่หาทางออกด้วยการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่การสวดมนต์ภาวนาจึงเป็น positive thinking คือการคิดในทางบวกคิดหาทางออกคิดหาในทางที่ดีในสิ่งที่เป็นไปได้ไม่ใช่เพ้อฝันโดยไม่มีจุดหมาย เมื่อคิดดีพูดดีทำดีในขณะนั้นย่อมเกิดผลดีต่อจิตโดยตรง 5. ได้บำเพ็ญภาวนาเมื่อเราทำวัดทุกเช้าเย็นและสวดมนต์ทุกวันเป็นการสวรดยกย่องความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นการชำระจิตให้สงบไปในตัวได้ด้วยสติสัมปชัญญะขณะสวด ใจก็อยู่กับบทสวดมนต์เป็นวิธีทําใจให้สงบอีกแบบหนึง่งเมื่อตั้งใจสวดอย่างมีสติและมีสมาธิย่อมเกิดบุญที่แท้จริงคือเป็นทานคือได้ธรรมะทานได้อาโหสิกรรมให้อภัยคนอื่นเป็นศรรีลคือการควบคุมกายวาจาด้วยความเคารพต่อพระรัตนตรยัยเป็นภาวนาคือสวดมนต์น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรยัย ไม่ให้หลงลืมให้มีสติอยู่กับบทสวดเมื่อจิตใจอยู่กับบทสวดมนต์แบบต่อเนื่องเมื่อนั้นย่อมเกิดปิติเกิดความสุขขณะนั้นต่อมแอนไซม์จะหลั่งสารเอนโดฟินหรือสารแห่งความสุขออกมานอกจากนี้เมื่อจบการสวดมนต์แต่ละครั้งเรายังได้เจริญภาวนาแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ด้วยการอธิษฐานจิตขอให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่าได้เบียดเบียนกันเลยเมื่อทำเป็นประจำจะรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในใจเราเสมอทำให้เราตั้งมั่นอยู่กับการทำความดีขณะเดียวกันก็เป็นการถอยห่างจากความชั่วไปเรื่อยๆ 6. ได้ศึกษาธรรมะการสวดมนต์เป็นการศึกษาภาษาบาลีไปในตัว ธรรมะบางข้อเราเข้าใจรู้ได้จากบทสวดมนต์เป็นการเจริญปัญญาบารมีการสวดมนต์เป็นประจำจนร,รู้ความหมายย่อมจะทำให้เกิดแรงจูงใจในการศึกษาธรรมะมากขึ้นเพราะบางบทสวดสวดได้แต่ไม่เข้าใจความหมายพอรู้ว่าแปลอย่างนี้ความหมายอย่างนี้ยิ่งเกิดความสุขใจมากขึ้นมีกำลังใจในการสวดมนต์ และเมื่อสวดกันเป็นหมู่คณะด้วยความพร้อมเพรียงกันเสียงก็จะดังก้องกังวานนุ่มนวลชวนให้เกิดความเลื่อมใสแก่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยเทวดาได้ยินก็ชื่นชมแม้พรหมได้ยินก็สรรเสริญ7จ็ได้ลดละความชั่วเป็นการทบทวนตักเตือนตนเองอยู่ตลอดเวลาเป็นพระสงฆ์ก็จะได้เตือนตนว่าเราประพฤติตนสมควรแก่การกราบไหว้แล้วหรือยัง เหมาะสมแก่กันรับสักการะจากชาวบ้านแล้วหรือยังชาวพุทธเองก็จะได้เตือนตัวเองว่าเราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธดีหรือยังเราได้สร้างที่พึ่งแล้วหรือยังถ้าเราสแสวงหาแต่ที่พึ่งภายนอกแต่ไม่สร้างที่พึ่งภายในสุดท้ายเราก็จะไม่มีอะไรในชีวิตเลยสอนให้เรารู้จักฝึกฝนพัฒนาตนเองเพราะความภาคเปียนพยายาม พุทธศาสนาสอนให้เราพึ่งตนเองสแสวงหาโชคด้วยตนเองไม่ต้องคอยวาสนาหรือโชคชะตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสวดมนต์ไม่ใช่การอ้อนวอนเพื่อขอในสิ่งที่ปรารถนาแต่เป็นการสวดเพื่อประกาศความดีและอนุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อให้เรารู้ว่าหากได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ทรงสอนย่อมได้ประสบสิ่งที่ดี มากกว่าสิ่งที่ตั้งความปรารถนาไว้เป็นความอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์แห่งการสวดมนต์อย่างแท้จริง8ได้ส่งเสริมความสามคัคคีการสวดมนต์เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่งของพระสงฆ์เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธเมื่อมีการสวดมนต์เป็นหมู่เป็นคณะยิ่งมีพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์แสดงออกถึงความพร้อมเพรียงกันของชาวพุทธในการระลึกถ,ถึงพระพุทธเจ้า เมื่อได้สวดมนต์พร้อมเพียงกันเสียงสวดมนต์ย่อมมีพลังคนที่ฟังก็อยากเข้ามาสวดด้วยเสียงที่สวดประสานกันย่อมเกิดความไพเราะจับใจเกิดปิติและความสุขดังพุทธธรรมรัตว่าสุขขาสังัสสะสามคัคคีความพร้อมเพียงของหมู่คณะนำความสุขมาให้เมื่อเราทำอะไรด้วยความพร้อมเพียงกันทั้งกาย ทั้งใจสามคัคคีเมื่อนั้นย่อมมีแต่ความเจริญไม่มีความเสื่อมหากแต่ความสามัคคีกันเมื่อใดย่อมมีแต่ความแตกแยกไม่มีความเจริญไม่มีความสุข 9. กได้สร้างบารมีให้กับตัวเองการทำวัดส่วนมนตได้ส่งผลดีต่อหลายคนที่กำลังกลุ้มใจหาทางออกไม่เจอ หรือกำลังทุกข์หนเรื่องใดก็ตามเมื่อจิตเราสงบเป็นกุศลไม่คิดอาฆาตเบียดเบียนใครคิดแต่สิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมสวดมนต์และภาวนาเป็นประจำย่อมเกิดเหตุมหัศจรรย์กับชีวิตได้ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ใจเราก็จะถูกขัดเกลา่าจนใสสะอาดบริสุทธิ์บุญที่เกิดขึ้นกับตัวเราใจก็เป็นมงคลตัวเราก็เป็นสิริมงคล วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติด้วยพลังของอกุศลลจิตก็จะถูกกำจัดไปด้วยพลังแห่งบุญการสวดแม้จะใช้เวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาทีแต่มีอานุภาพมากมายฉะนั้นชาวพุทธจึงควรทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็นทุกวันการสวดมนต์ต้องสวดออกจากใจจึงจะน่าฟังเสียงต้องไพเราะพร้อมเรียงกัน จึงจะเกิดประโยชน์และอน,นิสงส์อย่างแท้จริงต้องทำอย่างต่อเนื่องทุกวันไม่ใช่ทำแต่ในพรรษาหรือวันสำคัญเท่านั้นทำให้รู้สึกว่าขาดทำวัดสวดมนต์ไม่ได้จนกลายเป็นกิจวัตรครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกดใช้แนบนะครับหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยเรื่องราวบาปบุญผุนโทษนะรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับสุดท้ายนี้สําหรับครูกดเองก็ขออํานาจคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลละโลกนี้จงมาอํานวยเวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสําหรับคลิปนี้ครูกดต,ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ